โอ้ยตายไอ้น้ำมันยอมแล้วแดงกันนะน็อกแดงกัน
สวัสดีครับพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวย FC ตั้มสับศอกมวยไทยทุกท่านด้วยครับวันนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับช่องสับศอกมวยไทยตั้มมวยรักมวยชอบนะครับวันนี้ครับมีมาฝากเหมือนเดิม4คู่4ตัวเป็นศึกเพชรยินดีนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนก่อนจะไปรับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็ฝากพี่ท่านช่วยกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับส่วนสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับถ้าไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้อยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากทางหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นข้อมูลมวยข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยทั้งมวยไทย5ยกมวยวันลุมพินี3ยกแล้วอัปเดตข่าวสารให้ก่อนใครนะครับพร้อมเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีตลอดชีพต้องที่นี่ที่เดียว @md911 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วย @md911 และที่สำคัญเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนการันตีความมั่นคงและความชัดเจนมวยหูของเรานะครับไปภาคทุกศึกทุกสนามติดขอบเวทีทั้งมวยไทย5ยกมวยวันลุมพินี3ยกเราก็ไปภาคถึงขอบสนามถึงขอบเวทีบอกบรรยากาศรายละเอียดสภาพแวดล้อมหน้าเสือตัวเงินทีมงานคนจัดหรือว่าเซียนเข้าตอกเข้าลองฝั่งไหนอยากให้พี่ท่านนะครับลองเปิดใจนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมดูรับรองครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าครับคู่มวยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ถ้าปรับเปลี่ยนยังไงก็ตามไปเอาในกลุ่มในชมรมสับศอกมวยไทยได้เลยครับเราจะอัปเดตให้ทุกวันครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกครับเป็นการพบระหว่าง D-Max สจ.นงชลบุรีพบกับด้านพีรพัฒน์ CK มวยไทยยิมคู่นี้126 ปอนด์คู่นี้เคยใช้บริการกันมา2ครั้งครับทางด้าน D-Max ชนะ1แล้วก็เสมอ1วันนี้ต้องมาลุ้นว่าพีรพัฒน์เนี่ยวันนี้จะเอาชนะแล้วก็แก้มือทางด้าน D-Max ได้หรือเปล่าคู่นี้ถือว่านอกกับในครับวงนอกประเภทจังหวะฝีมือซ้ายจัดจ้านอาวุธครบเครื่องหลากหลายคล่องแคล่วรวดเร็วอยู่ที่ทางด้าน D-Max ส่วนประเภทเข่าในเหนียวแน่นเป็นมวยเข่าด้วยเป็นมวยบู๊เดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงก็อยู่ที่ทางด้านพีรพัฒน์แต่คู่นี้ส่วนตัวผมมองไปที่ทางด้าน D-Max มวยเคยชนะกันมาดูว่าจังหวะฝีมือประเภทครบเครื่องโดยเฉพาะลูกแข้งซ้ายถือว่าออกได้คล่องแคล่วรวดเร็วดูว่าวันนี้ทางด้าน D-Max อาวุธจะเร็วกว่าแต่ต่อยทรงถอยตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้ก็ต้องมาดูว่าทางด้านพีรพัฒน์จะเดินจับในได้ติดหรือเปล่าแต่ถ้าเดินไม่ติดวันนี้ผมก็ยังมองไปที่ทางด้าน D-Max วันนี้อาวุธมวยไวกว่าจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยเนี่ยดีกว่าทางด้านพีรพัฒน์ผมยังมองไปที่ด้าน D-Max วันนี้จะเอาชนะทางด้านพีรพัฒน์ย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งต่อด้วยตัวที่2นะครับระหว่างศักดิ์ประมวลหอเจ้ากอกุ๊บกุ๊บสุทธิจะพบกับทางด้านเพชรสองแสง JP Power คู่นี้พิกัด 118 ปอนด์คู่นี้ถือว่าฝีมือมาเจอกับฝีมือแต่เปรียบเทียบกันแล้วผมยังมองไปที่ทางด้านเพชรสองแสงช่วงหลังก็ถือว่าต่อยไว้ได้ดีครับ2ไฟล์ล่าสุดถือว่าโชว์ฟอร์มได้สวยส่วนทางด้านรักประมวลครับถือว่าช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ดีครับก็ถือว่าแพ้ติดต่อกันมาตลอดถ้าเปรียบเทียบกันแล้ววันนี้วัดกันเรื่องฝีมือผมยังมองว่าเพชรสองแสงวันนี้ฝีมือจะไวกว่า1กิกและสภาพร่างกายช่วงหลังจะดีกว่าทางด้านรักประมวลวันนี้เพชรสองแสงจะใช้จังหวะฝีมือสภาพร่างกายที่ดีกว่าเบียดเอาชนะคะแนนทางด้าน ลักประมวลไปได้ครับชอบยิงด้านเพชรส่องแสงต่อด้วยตัวที่3ครับเป็นคู่ระหว่างเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับนะครับพบกับทางด้านปูตินสวนน้ำทานคีรีคู่นี้พิกัด114 ปอนด์ทางด้านเพชรเตชินถือว่าเป็นมวยสูงยาวประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นส่วนทางด้านปูตินถือว่าเป็นผู้มาเยือนนะครับถือว่ามีรายการชกอยู่เนี่ยช่วงกลางวันอยู่ตลอดชกอยู่แต่ในสายเกียรติเพชรอยู่มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ถือว่าเป็นผู้มาเยือนคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ววงนอกกับวงในวงนอกอยู่ที่ด้านเพชรเตชินส่วนประเภทเข่าในเหนียวแน่นครบเครื่องอยู่ที่ทางด้านปูตินผมยังมองไปที่ทางด้านเพชรเตชินดูว่าวันนี้มาชกที่ศึกเพชรยินดีถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นชินกับสภาพแวดล้อมบรรยากาศเพราะว่ามีรายการต่อยเนี่ยช่วงเย็นช่วงกลางคืนอยู่ตลอดเวลาส่วนทางด้านปูตินถือว่าเป็นผู้มาเยือนช่วงหลังก็ต่อยอยู่แต่ในศึกสายเกียรติเพชรครับแล้วก็ต่อยช่วงกลางวันวันนี้มาต่อยกลางคืนอาจจะไม่ชินบรรยากาศสภาพแวดล้อมในเวทีเบียดเสียดคู่ขี้สูสีกันไปผมก็ยังมองสภาพแวดล้อมบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินเนี่ยทางด้านเพชรเตชินจะดีกว่าทางด้านปูตินผมให้เลือกชิมด้านเพชรเตชินต่อด้วยตัวที่4ครับเป็นตัวสุดท้ายระหว่างบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครพบกันด้านศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์คู่นี้115 ปอนด์ทางด้านบัลลังก์เพชรเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีมีแข้งมีหมัดมีเข่ามีศอกออกได้ครบเครื่องแล้วก็มีความหนักแรงส่วนทางด้านศรีมาลัยเป็นมวยเข่าประเภทสไตล์บู๊เตะขาจอยางต่อยหมัดอาวุธหนักแรงทุกลูกคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ววัดกันที่สภาพร่างกายเรื่องอาวุธมวยผมยังมองไปที่ทางด้านบัลลังก์เพชรวันนี้มาได้สูงได้ลอยกว่าอาวุธมวยดูครบเครื่องหลากหลายกว่าเบียดเสียดสีกันไปแล้วการยืนระยะเนี่ยไปปลายผมมองว่าบัลลังก์เพชรดีกว่าทางด้านศรีมาลัยส่วนทางด้านศรีมาลัยหนักแรงก็จริงแต่ช่วงหลังสภาพร่างกายดูไปลองโดนของหนักของแรงก็มีล่วงหล่นให้เห็นอยู่ตลอดผมยังมองไปที่ทางด้านบัลลังก์เพชรวันนี้มาได้สูงได้ยาวได้ลอยกว่าวันนี้จะเดินบี้บทเดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงเดินฟันศอกครับแล้วก็เอาชนะทางด้านศรีมาลัยไปได้ชอบไปที่ด้านบัลลังก์เพชรมีความคิดเห็นยังไงครับกับมวยรักมวยชอบ4คู่4ตัวศึกเพชรยินดีวันนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ